สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องเกษตรยุคใหม่นะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ออกคลิปไปไหนนะครับ ร้อนๆเนาะ อยู่ในร่มอย่างเดียว <laughs> วันนี้มาอยู่ที่สวนนะครับ แปลงไม้ป่าของเรานะครับ พอดีว่างๆคิดถึงทุกคนนะครับ ไม่ได้ลงคลิปมานานละ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่แล้วกันเนาะ ที่ผมกำลังทำอยู่นะครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็คือว่า ใช้ภูมิปัญญา ของบรรพบุรุษเรานะครับ เมื่อสมัย 50-60 ปีหรือ100 ปีที่แล้วนะครับ มาทำเกษตรเพื่อความอยู่รอดนะครับ และการพึ่งพาตนเองได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรก ทำปัจจัยพื้นฐานนะครับ ปัจจัยพื้นฐาน ทุกท่านรู้ดีนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ ปัจจัย4นั่นเองเนาะ ปัจจัย4นะครับ ทั้ง4ประการเราทำเองได้โดยที่เราเป็นเกษตรกรเนี่ยนะครับ ไม่ต้องมีความรู้มากนะครับ จบป.4 ไม่จบอะไรเลยก็ได้ครับ ใช้ภูมิปัญญาดั้งเดิมของบรรพบุรุษเรานะครับ ผมจะยกตัวอย่าง อันนี้คือปัจจัยพื้นฐานที่เราพูดถึงนะครับ อาหารนะครับ เราทำเองได้ไหม ข้าวก่อน คนเราต้องกินข้าวนะครับ แบ่งพื้นที่ออกมานะครับ ครึ่งไร่นะครับ 0.5 ไร่ ทำนานะครับ นาครึ่งไร่ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เยอะๆนะครับ ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูนะครับ ใส่ปุ๋ยหมักใช้น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้จุลินทรีย์หน่อกล้วยก็ได้ครับทำเองไม่มีต้นทุนนะครับ ใช้ภูมิปัญญานะครับ นาครึ่งไร่ จะได้ข้าวเปลือกนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ย500 กิโลแน่นอนครับ ทำแบบขี้เหร่สุดๆเลยครึ่งไร่เนี่ย500 กิโลได้แน่นอนครับข้าวเปลือกนะครับ บางคนก็อาจจะถึง600 700เนาะอยู่ที่การดูแลอีกนะครับ ว่าใส่อะไรลงไปบ้างนะครับ ปุ๋ยหมักมีคุณภาพแค่ไหนนะครับ ปัจจัยสำคัญตรงนั้นเนาะ เอา500 กิโลก่อนเอาให้ได้ก่อน500 กิโลนะครับ 3 ถึง 5 คน กินไม่หมดนะครับ กินไม่หมด500 กิโลนะ3 ถึง 5 คนกินไม่หมด ซึ่งก็หมายถึงว่าคนในครัวเรือน 3 ถึง 5 คนนะครับ1 ปีมีข้าว500 กิโลข้าวเปลือกนะครับ ข้าวเปลือก500 กิโลกินไม่หมดนะครับ ถ้ามีครอบครัวนึงมี10 คนก็ต้องทำ1 ไร่นะครับ สมมติเนาะทำ1 ไร่เพิ่มพื้นที่ไปนะครับ เอาแค่นั้นพอ อย่าไปคิดหวังเอาเงินหรือทำขายนะครับ เอาแค่กินนะครับ เอาแค่ปัจจัยพื้นฐานก่อนนะครับ ข้าว500 กิโลกินได้ 3 ถึง 5 คนนะครับ ต่อปีเนาะ ต่อไป มีข้าวแล้วเนาะ ต่อไปต้องมีปลานะครับ มีปลาทำไงขุดบ่อครับ จะบ่อเล็กบ่อน้อย บ่อวงกลม บ่อวงรี ได้หมดนะครับ ถ้าเราไม่หวังเก็บน้ำก็ขุดเล็กๆนะครับ บ่อหนึ่งเลี้ยงปลาบ่อหนึ่งเลี้ยงกบอีกบ่อหนึ่งกุ้งฝอยก็ได้เนาะ อีกบ่อหนึ่งหอยขมนะครับยกตัวอย่างนะครับเอา4ชนิดนี้ก่อนสัตว์น้ำนะครับปลาต่างๆนะครับปลาดุก ปลาตะเพียนปลานิลเนาะเอาง่ายๆก่อน กบนะครับกบนายิ่งดีอร่อยนะครับไม่ต้องใช้สารเคมีไม่ต้องใช้หัวอาหารนะกุ้งฝอยหอยขม ไม่ต้องใช้หัวอาหารนะครับ ทำ อาหารสัตว์ เองนะครับ เล็กๆพอ1 คูณ 2 เมตรหรือ2 คูณ 4 เมตรก็พอนะครับไม่ต้องกว้างมากถ้าเราไม่เก็บน้ำไว้ใช้หน้าแล้งนะแต่ถ้าเราจะเก็บน้ำไว้ใช้หน้าแล้งด้วยแล้วจะเลี้ยงสัตว์น้ำด้วยควรจะมีอย่างน้อยๆ 0. ครึ่ง ผมมั่วละ 0.5 ไร่ก็คือครึ่งไร่นี่แหละ สักครึ่งไร่ไม่ต้องขุดให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมหรือเป็นวงกลมอะไรนะครับขุดตามธรรมชาตินะครับเลียนแบบธรรมชาติได้มากที่สุดมีส่วนโค้งส่วนเว้ามีตะพักนะครับ เอาครึ่งไร่พอครึ่งไร่นี่เก็บน้ำได้หลายร้อยหลายพันลูกบาศก์เมตรนะครับ เก็บน้ำฝนเก็บน้ำคลองเก็บน้ำจาก เพื่อนบ้านที่ไหลเข้ามาในพื้นที่ของเรานะครับไว้ใช้หน้าแล้งนะครับ ไว้ทำอะไรหน้าแล้งไว้ทำเนี่ยครับทำนาก็ได้ หรือเลี้ยงกบเลี้ยงปูเลี้ยงปลา ปลูกผักนะครับต้องใช้น้ำเนาะ โอเคผมพูดถึงบ่อครึ่งไร่นะครับขุดไม่ต้องเป็นวงกลมไม่ต้องเป็นสี่เหลี่ยมนะขุดให้ ตาม ลักษณะภูมิประเทศของเราหาพื้นที่ที่ต่ำที่สุด ในส่วนของเราอ่ะขุดเลยนะครับขุดเก็บน้ำไว้ใช้หน้าแล้งนะครับ ต่อไป แบ่งพื้นที่ครึ่งไร่นะครับผมชอบครึ่งไร่จังเลยง่ายดี 0.5 ไร่นะครับ ปลูกผัก ให้มากกว่า50ชนิดขึ้นไปนะครับชอบกินอะไร ผักบุ้งใช่ไหม ผักชี ผักกาด ผักกระจ้อน คะน้ายกตัวอย่างครับชอบกินอะไรปลูกลงไปนะครับให้ได้50อย่าง หรือถ้ามันไม่นึกไม่ออกอ่ะเราชอบกินแค่ 4-5 อย่างก็ปลูก 4-5 อย่างพอครับ แต่จริงๆแล้วอยากให้ปลูกทั้งครึ่งไร่ให้เต็มพื้นที่ครึ่งไร่นะครับเพราะว่าอาจจะสร้างรายได้ด้วยเนาะแต่ไม่ได้แบบจะไปหวังผลกำไรนะครับเป็นแปลงแปลงแปลงเล็กๆไม่ต้องทำเยอะนะครับแปลงละ5 เมตร10 เมตร ปลูกหลายๆชนิดครับเพื่อความหลากหลายเนาะเราจะได้กินผักหลายๆชนิด และถ้าเราไม่กินเราก็แจกได้นะครับแจกแล้วก็ยังไม่หมดก็ไปขายเนาะ ขายตามความรู้สึกไม่ต้องแบบไปอิงราคาตลาดโอ้ยวันนี้ผักชีกิโล200ไม่ต้องครับเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยไม่ได้ใช้ยา เราใช้ขี้หมูขี้ไก่ที่เราเลี้ยงในฟาร์มนะครับ ต่อไปอีกครึ่งไร่นะครับ 0.5 ไร่ คอกสัตว์ครับ คอกสัตว์ หมูสัก 4-5 ตัวอันนี้ไว้กินนะครับ ทั้งปีนะไม่หมดนะครับ 4-5 ตัว ไก่ไข่นะครับสัก20ตัว พอกินไข่นะครับอยู่กัน 4-5 คนเนี่ยพอกิน ได้ขายด้วย20ตัวนะครับไก่เนื้อนะครับ สัก30ตัวก็ได้ นะครับ อาหารสัตว์มาจากไหน อาหารสัตว์มาจาก อันนี้ผมขอลบเลยนะ ที่ผ่านๆมาผมขอลบแปลงผักไปก่อนพื้นที่ไม่พอแล้วครับ อาหารสัตว์มาจากไหน อาหารสัตว์มาจากพื้นที่เรานี่แหละ ที่แบ่งออกไปอีก 0.5 ไร่ นะครับ ปลูกอะไรปลูกพืชไร่นะครับหรือ พืชอาหารสัตว์นะครับมีอะไรบ้างอะ ข้าวโพด เนาะ รำข้าวมีละรำข้าวมาจากไหนมาจากนาเนาะปลายข้าวมาจากนานะครับรำข้าว กับปลายข้าวมีแล้วนะครับตัดออกไปนะครับเราก็เหลือข้าวโพด กับมันสำปะหลังพอละเอา2อย่างพอถ้าเยอะไปมันจะมั่วนะครับมันจะวุ่นวายไปแล้วเราจะเป็นการเพิ่มภาระงานนะครับมันสำปะหลังนะครับเอา2อย่างพืชไร่มี2อย่างครับมีข้าวโพดกับมันสำปะหลังส่วนนาให้เปลือกข้าวให้ปลายข้าวกับ ลำนะครับ แบ่งเลยครึ่งไร่ แบ่งเป็น2แปลงครึ่งไร่2แปลง ฝั่งนี้ข้าวโพดฝั่งนี้มันสำปะหลัง พอเลี้ยงนะครับหมูแค่ 4-5 ตัวหรือไม่เกิน10ตัวเนี่ย พื้นที่แค่นี้ปลูกพืชอาหารสัตว์พอเลี้ยงเลยครับไก่20ตัว ไก่ไข่30ตัวเนี่ยยังไงก็พอเลี้ยงนะครับ ต่อไปพื้นที่ต่อไปนะครับ ผมชอบจังเลยคำเนี้ย 0.5 ไร่เนี่ย <laughs> มันง่ายดี ผลไม้ครับ ผิดผิดผลไม้ไม่ควรจะแบ่งพื้นที่ เดี๋ยวนะ ผลไม้ไม่ต้องแบ่งพื้นที่นะครับผลไม้ปลูกตรงนี้ ทำคันนาเลยครับทำคันนาทองคำนะครับ หัวคันนานะครับหัวคันนาเนาะขอบสระนะครับ แล้วก็แปลงผักรอบๆแปลงผักเนาะ พวกนี้เป็นผลไม้นะครับผลไม้มากกว่า20ชนิดขึ้นไป ปากกาหมดละ ผลไม้20ชนิด ปลูกตามไหนที่ผมบอกเมื่อกี้ปลูกตามขอบคันนานะครับกล้วยน้ำว้าเป็นพี่เลี้ยงไปเลยนะอันดับแรกไม่คิดอะไรไม่ออกปลูกกล้วยน้ำว้าครับ ปลูกให้รอบๆนาไปเลยปลูกให้รอบๆแปลงอะไรเนี่ย พืชไร่นะครับ ปลูกรอบๆแปลงพืชไร่ไม่หง่ำครับปลูกห่างๆ5 เมตร6 เมตรนู่นไม่ต้องปลูกทีนะครับ ปลูกรอบอะไรรอบสระนะครับกล้วยน้ำว้าคิดอะไรไม่ออกปลูกกล้วยครับปลูกกล้วยไปก่อนยุทธการกล้วยๆนะครับปลูกกล้วยๆไปก่อน หลังจากนั้นกล้วยได้อายุได้สักปีหนึ่ง เริ่มปลูกนะครับทุเรียน เงาะลองกองลำไยขนุนน้อยหน่าพุทรามังคุด ละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟ ให้มันได้มากกว่า30ชนิด แล้วเราจะมีผลไม้กินตลอดปีครับฝรั่งก็ได้เนาะ ฝรั่งอย่าลืมผมแนะนำอันนี้อย่างหนึ่งผลไม้นะครับอันนี้เลยนะครับขาดไม่ได้นะครับ อ้อยอะไรอ้อยน้ำตาล อีกอย่างนะครับที่ขาดไม่ได้เลยมะพร้าวแกงนะมะพร้าวน้ำหอมนี่เยอะอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วเราปลูกไว้กินอยู่แล้ว อย่าขาดสองอย่างนี้ไม่ได้นะครับเนี่ย อ้อยน้ำตาลกับมะพร้าวแกง มะพร้าวแกง ประโยชน์คือเอามาทำแกง กะทิทำขนมเนาะแล้วประโยชน์ที่อันยิ่งใหญ่มหาศาลอีกอย่างนึงรู้ไหมอะไรครับรู้ไหม น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นครับ นี่ผมไปศึกษาของพี่แมวมา ต้องมีมะพร้าวแกงในสวนนะครับอย่างน้อย10ต้น อย่างน้อยๆนะ10ต้นแต่ถ้าเป็นผมนะผมมีที่เยอะนะผมจะปลูกสัก100ต้นนะครับมะพร้าวแกง100ต้นเลยถ้าผมปลูกนะ100ต้นนะครับ อ้อยน้ำตาลพันธุ์อะไรก็ได้พันธุ์ที่มันให้น้ำตาลเยอะๆ ที่ผมศึกษามาก็คือนี่ครับ สุพรรณบุรี50ตัวนี้น้ำตาลเยอะที่สุดตอนนี้นะถ้าเพื่อนๆมี พันธุ์อื่นก็แจ้งมาได้ผมจะได้ไปหามาปลูกนะครับ อ้อยน้ำตาลปลูกเพื่ออะไรคั้นน้ำขายได้ไหม น้ำอ้อยสดนะครับขวดละ10 บาทโอ้โหขายไปเถอะกำไรทั้งนั้นเพราะไม่ได้ลงทุนอะไรเลยแค่เสียบลงไปในดินมันก็ขึ้นมา โยนขี้หมูขี้ไก่ขี้วัวขี้ควายที่เรามีในแปลงแล้วโยนลงไปนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพ่นไป ยังไงก็ได้เป็นอ้อยขึ้นมาครับเป็นลำอ้อยแน่นอนขายขวดละ10 บาทโอ้โหกำไรทั้งนั้นเลยเนี่ยอย่าคิดว่าเงินแค่10 บาทนะครับ และที่สำคัญอ้อยให้อะไรครับอ้อยเอามาเคี่ยวนะครับเคี่ยวกระทะเนี่ย ร้อนๆเนี่ยให้เดือด จะได้น้ำตาลนะครับ น้ำตาลมี3ระดับไซรัปก็ได้ที่เป็นน้ำตาลน้ำๆเนาะเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะครับมีสูตรแล้วเดี๋ยวทำคลิปให้ดู น้ำตาลที่เป็นไซรัปเป็นน้ำๆหรือจะเอาเป็นน้ำตาลที่แห้งๆแล้วเอามาใส่แม่พิมพ์เป็นก้อนๆกลมๆเอาไว้ทำอาหารเอาไว้ใส่กาแฟเอาไว้ทำขนม ไม่ต้องไปพึ่งปัจจัยภายนอกนะครับเนี่ย เพื่อนๆเห็นภาพแล้วใช่ไหมท่านผู้ชมทุกท่านเห็นภาพหรือยังว่าการทำเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ย มันให้อะไร นอกจาก ให้ของกินของอยู่ของใช้อยู่คำว่าอยู่นี่มาจากไหน ไม่ได้อยู่ในแปลงนี้นะคำว่าอยู่เนี่ย อันนี้คือปัจจัยพื้นฐานเฉยๆอันนี้คือแค่ของกินนะครับ ผมจะ พักเรื่องของกินไว้แค่นี้นะครับโอเคเนาะมีผักมีปลามีกุ้งมีผลไม้รากไม้มีอ้อยมีมะพร้าวอะไรทุกอย่างแล้วของกินแล้วไม่ได้ซื้อละนะ ผมจะข้ามไปเลยนะครับ ของกินจบแล้วนะทุกอย่างไม่ต้องซื้อละ ที่ทำทุกอย่างไม่ต้องซื้อเลยไม่ต้องไปตลาดไม่ต้องไปเซเว่นละเนี่ยมีทุกอย่างเลย ผลไม้รากไม้มีหมดเนาะกุ้งหอยปูปลาข้าวผัก50ชนิดมีหมดละ พื้นที่ที่เหลือทำอะไรโอ้โหพื้นที่ผมมีเยอะพื้นที่ผมมีเป็น100 200ไร่เนี่ยทำอะไรอ่ะ ของกินมันมีแค่ไม่เกิน10ไร่เนี่ยไม่เกิน5ไร่เนี่ยของกินที่ผมพูดไปทั้งหมดเมื่อกี้5ไร่เนี่ย แล้วที่ดินมันเหลือเยอะเหลือตั้ง30 40หรือ100ไร่เนี่ย จะทำอะไรเนื้อที่เนี่ยเนื้อที่เยอะมากเลยเนี่ย ทำอะไรอ่ะปลูกข้าวโพดเหมือนเดิมเหรอก็ไม่รวย ไม่รวยไม่ว่าปลูกข้าวโพดเป็นหนี้นะครับ ทำเยอะเป็นหนี้เยอะทำน้อยเป็นหนี้น้อย มีใครเถียงไหม <laughs> มีใครเถียงบอกผมนะผมทำมาแล้ว ข้าวโพดหรืออ้อยหรือมันก็ยังครับถ้าทำเยอะๆทำเกิน1 ไร่ขึ้นไปทำเกิน10 ไร่ขึ้นไปยังไงก็เป็นหนี้นะครับไม่ค่อยได้เงินเนาะ เป็นหนี้ทั้งในระบบและนอกระบบนะครับ ผมจะแนะนำว่า พื้นที่ที่เหลือหลังจากที่เราทำกินแล้วเนี่ย ที่เหลือเราทำไม่ไหวแล้วเอ๊ะเราจะปลูกอะไรวะที่เหลือเต็มเลย ที่เยอะมาก ผมแนะนำ ให้ปลูกต้นไม้ครับ ต้นไม้ในที่นี้คือไม้ป่า ไม่ใช่ไม้สักทั้งแปลง100 ไร่ ไม้ยางนาทั้ง100 ไร่ไม่ใช่นะครับแบบนั้นผิดหลักการอันนั้นเขาเรียกว่าสวนป่า ไม่ใช่ป่านะครับ เคสนี้คือป่าที่มีความหลากหลายนะครับ ป่า ที่มี ความ
ขาเราได้ไปข้าง
หลากหลาย ทำไมผมใช้คำว่าป่าที่มีความหลากหลายรู้ไหม
ขาเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
เพราะคำว่าความหลากหลายคือความยั่งยืนครับ
จนกว่าเราสิตายพู้นเดะอ้าย
ป่าที่ไม่มีความหลากหลายคือป่าที่ไม่มีความยั่งยืนนะครับ ป่าที่มีความหลากหลายและมีความยั่งยืนคือ ต้องมีพันไม้ ป่าเนาะ มากกว่า10 ชนิดนะครับขึ้นไปเลย ยกตัวอย่างนะครับไม้สักไม้แดงพะยูง ยางนา มะค่าโมง ประดู่ป่า อะไรอะแสม อะไรอินทนิน อะไรอะกันเกาอะไรก็ว่ากันไปเนาะในพื้นที่เรามีอะไรก็ปลูกอันนั้นนะครับ ตะเคียนก็ดีนะตะเคียนทองนะครับตะเคียนทอง อะไรอะ ไม้เต็งนะครับ ที่ผมปลูกเอาที่ผมปลูกแล้วกันที่ผมพูดมานี่คือผมปลูกแล้วนะครับ ปลูกไปเกือบ60 ไร่แล้วครับ ไม้เต็งไม้ลังผมก็ปลูกแล้วนะครับอะไรอีกอะ อินทนินว่าไปแล้วเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ยมันเกิน10ละ ใครคิดอะไรได้ก็ อีกอย่างที่ผมเคยปลูกไว้มะฮอกกานีนะครับก็ดีนะครับมะฮอกกานี อีกอย่างหนึ่ง กระถิน เทพา อีกอย่างหนึ่งเอาแถมให้ขี้เหล็ก <laughs> แสดงว่าผมปลูกเยอะมากผมปลูกน่าจะเกิน10 ชนิดน่าจะใกล้ๆ20ละขี้เหล็ก เนี่ยครับปลูกห้ามติดกันนะหมายถึงว่าห้ามมีไม้ชนิดเดียวอยู่ใกล้กันเพราะว่าไม้สักยกตัวอย่างไม้สักจะไม่กินใบสัก ไม้สักจะกินไม้แดงใบไม้แดงนะครับไม้พยุงจะไม่กินใบพยุงนะครับไม้พยุงจะไปกินใบยางนากิน ใบแดง ชนิดอื่นๆที่ไม่ใช่ตัวมันนะมันกินได้หมดเลยยกเว้นตัวของมันยกเว้นใบไม้ที่มาจากตัวของมันเองมันจะไม่กินนะครับ มันเป็นของเสียที่เขาปลดปล่อยออกมานะครับ แต่ถ้าของไม้ชนิดอื่น กินได้หมด นะครับ ก่อนปลูกป่าถ้าไม่มีระบบน้ำผมแนะนำให้ ลงกล้วยน้ำว้าก่อน ลงกล้วยน้ำว้าเลยนะครับปีแรกเนี่ย ถูกแพงช่างมัน อย่าไปซีเรียส ถูกก็ตัดไปให้หมูให้ไก่กินนะครับไม่ต้องไปซีเรียสปลูกไปเลยครับกล้วยน้ำว้า4 คูณ 8นะครับ
จากบ่บอกบ่กล่าว
ระหว่างแถว 4ระหว่างต้น8ก็ได้
ต้องเป็นหยัง
ห่างๆหน่อย พอต้น
โอกาสมัน
กล้วยอายุได้1 ปี
บ่
ก็เอาไม้ป่าไปลงครับ
มีหยังมาการันตี
ไม่ต้องรดน้ำลงช่วงต้นฝน
ต้องเป็นเฉพาะที่ยังมีชีวิตอยู่
ช่วงไหนต้นฝน พฤษภาพค
มีความสุขกับปัจจุบัน
พฤษภามิถุนาประมาณนะครับไม่เกินนะไม่เกินมิถุนาแต่ถ้าฝนมันไม่ตก
มีความสุขกับชีวิตเรื่อยๆเด้อลูกเด้อ
มิถุนาก็ยังไม่ตกนะไม่นู่นเลยครับสิงหาเลยนะ ก็ดูครับฝนแรกอะฝนแรกมาก็เริ่มปลูกเลยเนาะง่ายๆปลูกตามซอกต้นกล้วยเนี่ย พอเราไม่ต้องมีระบบน้ำนะครับอย่างนี้รอด 100% นะครับผมลองดูแล้วรอด 100% มีอยู่แปลงหนึ่งผมปลูกโดยไม่มีพี่เลี้ยงเป็นกล้วยนะครับผมปลูกโดดๆเลยแล้วก็ไม่มีระบบน้ำไม่รอดครับรอดแค่ไม่เกิน 20% ครับ โอเคป่าปลูกแล้วได้อะไร โอ้เมื่อไหร่จะได้ใช้วะบางคนเนาะ ตอนนี้อายุ30 40โอ้จะได้ใช้ก็60เลยเผื่อตายก่อนไม่เป็นไรครับ ตายทุกคนแต่คุณได้สร้างคุณงามความดีไว้บนแผ่นดินนะครับให้ลูกหลานเนาะเป็นมรดกครับปลูกไว้เป็นมรดกแต่เราจะไปคิดถึงตอนที่มันตัดขายเหอะผมเอาแค่วันอีก วันเนี้ยปลูกอะวันนี้วันที่1 พฤษภาคมเนี่ยที่วันทำคลิปนะครับวันนี้เริ่มปลูกต้นไม้1ต้นเนี่ย หรือ100 ต้น1,000 ต้นก็ช่างเหอะ นับไปเลยอีก5 ปีนะครับ1 พฤษภา1 พฤษภาอีก5 ปีข้างหน้าเนี่ย ขออนุญาตนะครับมันเลอะละอ่ะอันนี้รู้แล้วเนาะปลูกป่าแบบนี้เนาะ อ่ะ พอเราปลูกป่าแล้วปลูกกล้วยปลูกป่าแล้วหรือใครมีระบบน้ำก็ไม่ต้องปลูกกล้วยนะปลูกป่าไปเลย นะครับใครมีระบบน้ำปลูกป่าไปเลยนะครับผมปลูกระยะ นี้เลยนะ4 คูณ 2นะครับ ระหว่างแถวเนี่ย4 เมตร ระหว่างต้น2 เมตรนะครับกว้าง4ระหว่างต้น2 เมตร2 เมตร2 เมตรระหว่างเนี่ยระหว่างลำต้นอ่ะ2 เมตรระหว่างแถว4 เมตร1 พฤษภา67นะครับนับไปเลย1 พฤษภาปีอะไรอีก5 ปีเนี่ย67 68 69 70 71 72 1 พฤษภา72ไม้ป่าอายุได้5 ปี จะเกิดอะไรขึ้นครับ5 ปีไม้ป่า5 ปีทั้งแปลงรอดพร้อมกัน โดยการดูแล 1-3 ปีแรก ผมบอกเลยนะครับ เหนื่อยมาก <laughs> ต้องทนนะครับ 1-3 ปีแรกต้องทนนะครับเพื่อป่าของเรานะครับหน้าฝนตัดหญ้านะครับเดือนละครั้งหน้าแล้งกันไฟไม่พอต้องรดน้ำนะครับไม่มีระบบน้ำผมก็ตักน้ำไปรดนะครับ 1-3 ปีแรกจะเหนื่อยมากพอเข้าปีที่4ต้นไม้เริ่มโตเนี่ยไม่ต้องดูแลอะไรมากนะครับไฟเข้าก็ไม่ตายนะครับพอเข้าปีที่5เนี่ย ผลประโยชน์จะมานะครับ ผลประโยชน์ จากป่าจะมาละประโยชน์อันดับแรกเลย ป่าให้อะไร
YouTube Premium คือ YouTube แบบไม่มีโฆษณา
ป่าให้ความร่มเย็นครับ
Music Premium
ณตอนนี้วันนี้ 1 พฤษภาเนี่ยเริ่มปลดล็อกละให้เผาได้ใช่ไหมเดี๋ยวจะมีควันนะครับบ้านเราจะมีควัน
ทดลองใช้ฟรี1 เดือน
จากการเผาตอซังข้าวโพดถั่วไม่รู้สารพัดที่เขาแบบไม่เอาอ่ะ เขาจะเผาทิ้งหมดเลย นะครับ ก็จะเกิดควัน PM 2.5 นะครับ บวกกับอากาศที่ร้อนจัดตอนนี้ฝนจะตกเมื่อไหร่ไม่รู้ไม่มีทีท่าว่าจะตกเลยนะครับแต่ถ้าเรามีป่าใน5 ปีเราจะได้ความร่มเย็น เราจะมีที่อยู่อาศัยนะตอนกลางวันครับไปผูกเปนอนไปสร้างกระท่อม ไปตั้งแคมป์ในป่าได้เลยครับป่า5 ปีมีความร่มเย็นแน่นอนครับ ต้นไม้สูงประมาณ 5-6 เมตรนะครับใบไม้คลุมดินนะครับแสงแดดส่องลงไม่ถึงนะครับคิดดู คิดแค่นี้ก็ฟินแล้วเนาะ อากาศร้อนๆวิ่งเข้าป่าแล้วก็ป่า100 ไร่ที่เราปลูกเนี่ยนะวิ่งเข้าไปเลยไปอยู่ได้นะครับ อันนี้ประโยชน์ข้อที่1นะครับ2นะครับ อาหารป่าโอ้โหเนี่ยราคาแม่งโคตรแพงเลยอาหารป่าเนี่ย อะไรบ้างครับรู้ไหมเห็ดถอบ เห็ดถอบมาจากไหนมาจากต้นยางนาที่เราปลูกไว้เมื่อ5 ปีที่แล้วเนาะ นะครับเห็ดถอบมาจากต้นยางนาใบยางนาหล่นลงมาฝนตกทับถมกันเป็นปุ๋ย เกิดสปอร์ที่อยู่ในต้นยางนาธรรมชาติมันจะมีเห็ดถอบเห็ดเผาะนะครับคนไทยเรียกเห็ดเผาะคนเหนืออย่างผมเนี่ยเลือกเห็ดถอบนะครับ กิโล400-500 400 ถึง 600เนี่ยแน่นอนปีนี้ยิ่งแพงฝนไม่ตกยิ่งแพง นะเห็ดถอบนะครับ หน่อไม้ เนี่ยได้หน่อไม้ละเพราะคุณ เมื่อ5 ปีที่แล้วปลูกต้นไผ่ไว้นะครับไผ่กิมซุงนะไผ่หวานเนาะไผ่บงอะไรไม่รู้ไผ่ตรงลืมแรงสารพัดเนี่ยอีก5 ปีได้กินหน่อครับมีหน่อไม้แล้ว ไม่ต้องลงทุนนะอันนี้ปลูกทิ้งๆไว้เดี๋ยวมันก็เป็นหน่อไม้ขึ้นมาเองเป็นเห็ดถอบขึ้นมาเอง สมุนไพร นะครับ อาหารมาละอาหารมีแล้วเนาะอาหารพวกอะไรที่ผมบอกเมื่อกี้พวกเห็ดพวกหน่อไม้พวกว่านพืชสมุนไพรต่างๆอันนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเพราะมีความหลากหลาย ของใบไม้นะครับใบไม้กว่า10 ชนิดเนี่ยที่อยู่ในป่าเนี่ยมันทับถมลงมาเนี่ยมันเกิดความหลากหลายครับเกิดเป็นอาหารขึ้นมาเกิดเป็นปุ๋ยชั้นดีขึ้นมานะครับ อาหารความร่มเย็นได้อาหาร หรือว่าเราต้องการเงิน ก็ไปปลูก กาแฟ ปลูกกระชาย ปลูกพริกไทย เอา3 ตัวนี้พอ มหาศาลนะครับ กาแฟชอบอยู่ใต้ร่มไม้ที่มีความร่มเย็นนะครับกระชายก็อยู่ใต้ร่มไม้ที่มีความร่มเย็น พริกไทยก็ชอบอยู่ใต้ร่มไม้ ชอบพันต้นไม้ป่า ที่มีความเย็นนะครับไม่ชอบ หลักปูนเสาปูนที่มีความร้อนนะพริกไทยจะตายนะครับ หรือว่าไม่งั้นคุณจะใช้สารเคมีเยอะมากถ้าคนไปปลูกในเสาปูนนะครับ โรคและแมลงเยอะมากนะครับเอา3ตัวนี้พอของที่อยู่ในป่า ปลูกทิ้งไว้นะครับไม่ต้องไปทำอะไรเดี๋ยวฝนก็ตกลงมานะครับ เดี๋ยวความชุ่มชื้นในป่าใบไม้ก็จะกลายเป็นปุ๋ยเอง ปลูกแล้วรอเก็บผลผลิตอย่างเดียวไม่ต้องไปดูแลแล้วครับปลูกทิ้งปลูกขว้างเลยหญ้าก็ไม่มีครับ พอมีป่าปุ๊บไม่มีหญ้านะพอต้นไม้ใบไม้คลุมดินนะไม่มีหญ้านะครับโล่งหมดเลย กาแฟก็ขึ้นได้กระชายก็ขึ้นได้ พริกไทยก็ขึ้นได้นะครับ <coughs> เนี่ย3ข้อเนี่ย4ประโยชน์จากป่าคืออะไร อันนี้เลยครับสำคัญที่สุดในโลกตอนนี้นะครับ ระบบนิเวศครับ ระบบนิเวศคืออะไร ทุกวันนี้โลกร้อนเพราะอะไรครับโลกร้อนเพราะ อุตสาหกรรมเพราะ การใช้พลาสติกการขุดน้ำมันขึ้นมาเพื่อ อุตสาหกรรมต่างๆเพื่อการเกษตรสารพัดครับรถยนต์ แล้วก็มีการตัดไม้ทำลายป่า แม่น้ำลำคลองเน่าเสีย เกิดก๊าซเรือนกระจกอันนี้ครับคือระบบนิเวศถูกทำลาย ตอนนี้ถ้ามีป่าขึ้นมา ทุกคนปลูกป่า ต้นไม้ จะปล่อย ก๊าซ ออกซิเจนนะครับ ก๊าซออกซิเจนนะครับ และ ดูดซับ ก๊าซ คาร์บอนไดออกไซด์เอาแค่นี้ก่อนผมเรียนมาแค่นี้เนาะ <laughs> ต้นไม้ปล่อยออกซิเจน ไปดูดต้นไม้ก่อนต้นไม้ไปดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ในเวลากลางวันนะมึงปล่อยอะไรมานะของเสียจากโรงงานหรือท่อไอเสียรถเนี่ยต้นไม้จะดูด ในกระบวนการดูดออกมาต้นไม้ก็จะปล่อยก๊าซที่เป็นออกซิเจนออกมาให้เราหายใจนะครับ เอาแค่นี้ก่อนผมจะไม่พูดถึงอะไรกว้างๆกว่านี้ผมเอาแค่4ข้อเนี่ย ก็มหาศาลแล้วครับในการปลูกป่า ไม่ต้องลงทุนเยอะไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องพ่นยาไม่ต้องใช้ฮอร์โมนไม่ต้องใช้ยาฆ่าหนอน ถ้าไม่เชื่อผม <laughs> มาดูครับที่แปลงผมมีแล้ว <laughs> ผมปลูกได้ 2-3 ปีแล้วต้นไม้ตอนนี้โตประมาณสัก3 เมตรครับ3 เมตร4 เมตรก็มีบางต้นมันโตมันก็4 เมตรนะครับ โอเคผมก็มีเรื่องที่จะเล่าเพียงเท่านี้ก่อน ถ้านึกอะไรออก ผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึง นะครับแต่ยังไงก็อยากให้ทุกคนช่วยกันปลูกต้นไม้เนาะหลักๆเลยที่มาพูดเนี่ย โลกเราจะได้เย็นขึ้นครับ โอเค ขอบคุณที่รับฟังนะครับ ว่างๆพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ